สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำมีมีด ของหลวงพ่อเดิมสำหรับพกพานะคะ ทุกท่านแล้วก็หลวงพ่อลุ่งนะคะ เป็นมีดขุดว่านและเป็นมีดสำหรับพกพานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมเนาะด้ามรวมฝักก็ ไม่ถึง6นิ้วดีค่ะ ทุกท่านนะคะขาดนิดเดียวเฉพาะใบก็3นิ้วกว่าๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นด้ามเขาเก้งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เก่าแก่มากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะแหมก็สวยค่ะ แหมเป็นเลดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยเป็นมีดพกพานะคะ เดินทางไปไหนมาไหนใกล้ไกลไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนเนาะเสมาใบโพครึ่งใบนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ โพครึ่งใบสวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับพกพา ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ ทุกท่านอธิษฐานจิตเราไปไหนมาไหนนะคะ พกพาไปด้วยนะคะ ทุกท่านค่ะ ป้องกันภัยได้ต่างๆ ได้ทุกอย่างเลยนะคะ ทุกท่านกันพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยคนโดนของ หรือว่าวิญญาณเร่ร่อนนะคะ ทุกท่านผีตายโหงเนาะบางครั้งอาจจะมีวิญญาณเร่ร่อนที่เราไปเราไม่รู้ บางครั้งเราอาจจะไปเจอหรือว่าดวงเราตกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ฝากตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานหลวงพ่อนะคะ ทุกท่านแล้วก็ ไปไหนมาไหนเราพกติดกระเป๋าเนาะบางครั้งก็อาจจะขับรถไปไหนมาไหนใกล้ๆดึกๆดื่นๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มารับชมมีดเล่มที่2นะคะ ด้ามรวมฝัก6นิ้วกว่าๆเนาะเฉพาะใบมีดก็ ค่ะ3นิ้วกว่าๆเนาะนะทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดขุดว่านนะคะ ทุกท่านเป็นมีดครูบาอาจารย์ เป็นมีดรักษาคนนะคะ หลวงพ่อท่าน คิดค้นออกมาว่าสมัยก่อนนะคะ ทุกท่านปู่ย่าตายายของเราเนาะบรรพบุรุษของเราห่างไกลความเจริญไม่ หมอก็อยู่ในเมืองนะคะ ทุกท่าน ก็ประชาชนก็มีแต่คนยากจนนะคะ แล้วก็คิดค้นเป็นมีดขุดว่านออกมานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไปรักษาคนนะคะ คน ไม่ว่าเป็นสมุนไพรเวลาเราเดินป่าเดินเขานะคะ ทุกท่านเขาจะมี คาถาอาคมแล้วก็จะมีมีดนะคะ ทุกท่านไปขอว่านเขานะคะ เดินตามป่าตามดงป่าดงดิบนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เวลาไปขุดว่านท่านจะอธิษฐานจิตแล้วก็จะเอามีดเล่มนี้ไปวงกลมแล้วก็จะขอว่านของเขานะคะ ที่จะขุดเอามาทำยานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ จะเอาขุดมาทำยามารักษาคนเนาะสมัยก่อนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม่ได้มีหมอแล้วห่างไกลความเจริญมากๆนะคะ ทุกท่านก็จะมีมีดขุดว่านนะคะ มีดขุดว่านออกมาเป็น เอามาบดหรือเอามาต้มแล้วแต่โรคนะคะ ทุกท่านแล้วแต่ว่านนะคะ ว่านมีหลายชนิดนะคะ ทุกท่านนะคะ สมัยโบราณโบราณปู่ย่าตายายของเราก็จะรักษาด้วยว่านหรือสมุนไพรนะคะ ด้ามรวมฝักก็6นิ้วกว่าๆเฉพาะใบมีดก็3นิ้วกว่าๆนะคะ ทุกท่านเล่มนี้ก็จะ ขุดว่านเช่นกันนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะด้ามงาก็เก่าแก่นะคะ ทุกท่านค่ะ จะเป็นรอยแตกรอยร้าวเป็นริ้วๆเป็นรากผักชีแบบนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะนาคแล้วก็ตรงนี้เป็นเงินนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเนี่ยตรงนี้จะเป็นนาคนะคะ ทุกท่านเป็นมีดขุดว่านสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดเก่ามีดแก่เป็นมีด รักษาคนเป็นมีดครูบาอาจารย์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะสมัยก่อนปู่ย่าตายายของเราก็ จะเดินป่าเดินดงเนาะบางทีหาสมุนไพรมาต้มนะคะแล้วก็มีดเล่มนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังค่ะปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยหรือว่า ผีพายนะคะ ทุกท่านนะคะผี บางครั้งเราอาจจะเดินป่าเดินเขาเนาะไม่รู้ว่าวิญญาณเร่ร่อนหรือว่า เป็นสัตว์ร้ายหรือว่าสัตว์ที่มีพิษนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะป้องกันได้ทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้มีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านด้ามรวมฝัก9นิ้วนะคะ เฉพาะใบก็5นิ้วกว่าๆเนาะเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านนะคะเป็นครูบาอาจารย์เป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ นี่ค่ะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความสวยงามมากๆเลยเสมาใบโพครึ่งใบนะคะแล้วก็เป็น เถาวัลย์นะคะทุกท่านเป็นลายโบราณนะคะเนี่ยค่ะจะฝังตะกรุดไว้ตรงนี้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ มีดก็จะหนามากๆเลยใบมีดผสมเหล็กน้ำพีนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ จะออกเงาๆแบบนี้นะคะ ส่วนผสมที่จะเอามาตีหล่อหลอมเป็นใบมีดคือเหล็กที่ศักดิ์สิทธิ์เหล็กที่มีพุทธคุณในตัวนะคะทุกท่านนะคะ อาจจะเป็นเหล็กน้ำพีบางครั้งก็จะมีส่วนผสมบางครั้งก็อาจจะเป็นเหล็กน้ำพีโดยตรงที่เอามาทำแต่ไม่มีส่วนผสมนะคะทุกท่านก็จะออกเป็นเงาดำเป็นมีดแบบ ศักดิ์สิทธิ์มีดที่เข้มขลังมากๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นมีดขุดว่านนะคะทุกท่านเป็นมีด ประมาณแบบไม่ถึงควานช้างดีนะคะถ้าควานช้างก็15ขึ้นไปอันนี้13นิ้วนะคะทุกท่านเฉพาะใบก็7นิ้วกว่าๆเนาะนะคะ นี้ก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เก่าแก่มากๆเลยนะคะทุกท่านค่ะ เป็นมีดขุดว่านเป็นมีดครูบาอาจารย์ที่รักษาคนนะคะทุกท่านสมัยก่อนเนาะปู่ย่าตายายของเรานะคะรักษาด้วยสมุนไพรนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เดินตามป่าตามเขานะคะ กว่าจะได้สมุนไพรมาต้องขึ้นเขานะคะทุกท่าน ไปหาสมุนไพรต่างๆที่เป็นหมอยานะคะแล้วเขาก็จะมีคาถาอาคมนะคะทุกท่านที่ จะไปขุดว่านหรือจะไปรักษาคนนะคะท่านจะเอา อธิษฐานจิตแล้วก็ตรงนี้วงกลมที่ว่านนะคะทุกท่านนะคะเขาขอเขานะคะถึงจะมารักษาคนได้แล้วเขาก็จะไม่ เขาก็จะได้หายนะคะทุกท่านเอามากินแล้วก็จะได้หายเนาะอาจจะเอามาต้มหรือมาฝนก็ได้นะคะทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยมีดเล่มนี้นะคะ รอยลงคาถาอาคมรอยจารชื่อหลวงพ่อไว้ด้วยนะคะนี่ค่ะ จะสวยงามมากๆเลยนะคะ ออกเป็นใหญ่เป็นควานช้างแต่ไม่ถึงควานช้างดีนะคะถ้าเป็นควานช้างก็ประมาณ15ขึ้นไปนะคะทุกท่าน14 15แต่อันนี้13นะคะทุกท่านเป็นมีด ถือว่าเป็นมีดขุดว่านที่ใหญ่กว่าเขานะคะทุกท่านนี่ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย หรือว่าจะโทรมาพูดคุยนะคะ เรื่องราคาก็มาพูดคุยกันได้ค่ะทุกท่านนะคะ โทรมาหรือ add ไลน์มาหรือว่าสะดวก แบบไหนก็ น้ำจับโทรศัพท์ตลอดนะคะ ทุกท่านหรือว่าโทรมาหรือว่า add ไลน์มาคุยกันก็ได้ค่ะทุกท่านค่ะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ